บ่สบาย สติบ่อยู่กับเนื้อ
เป็นหยัง
ช่วงนี้อ้ายบ่สำบาย จิตใจบ่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
จิตใจเป็น
บ่อยู่ แม่นบ่
ฮะ <coughs>
โอ้ย เจ็บคอเด้ เมื่อยเด้
บ่กินยา
กินแล้ว อ้ายกินยาโรคกระเพาะแล้ว
โอ๊ย มันเกี่ยวหยังกัน
ห่าลางเทื่อมันลงท้องนี่เราก็ไปรักษาอยู่ปลายจุดเลย เจ็บคอมันก็ต้องไหลลงท้องบ่ ย้านมันเจ็บท้องก็เลยไปกิน กินยาโรคกระเพาะกัน กันมันสิเจ็บท้อง มันต้องไหลลงไป
อืม
อ้ายคิดว่า
ไหวบ่นี่
ไหว พี่ไหวตลอด หนูล่ะไหวไหม
<chuckles> ไม่ใช่ หมายถึง <chuckles> ร่างกาย
ก็นั่นล่ะ ก็หมายถึงนั่นล่ะ
เป็นไปบ่
<laughs> หนูไหวไหม หนูไหวไหม
ไหวอะไร ไม่ได้เป็นอะไร
เออ ก็บอกว่าไหวหรือบ่ไหวแค่นั้นล่ะ
ไหว <chuckles> อิหยัง
เออ เราเราจะไปมิกเบาบิ๊กเบาเมาเทเบาบิ๊กเมาเทนไหม แฟนคลับเพิ่นถามว่าสิไปบิ๊กเมาน์เทนบ่
ไปค่ะ ทุกคนเจอกันนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ
อืม
วันที่เท่าไหร่นะ
ตักคือกัน
<chuckles>
จวดบ่ล่ะ
จวด
เอ้ย
อุ๊ย มัน
อ้ายบ่ไหว อ้ายบ่ไหว
นอน
อ้ายบ่ไหว
นอนเยอะ
ก็นอนอยู่นะเนี่ย นอนอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ๆ หมายถึงนอน <coughs>
อ้ายครับ
อย่าเล่นหลาย <chuckles> ตื่นขึ้นมาตีหนึ่งก็นอน แหน่ <chuckles>
ปรับร่างกายบ่ได้ทัน